เอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่า ตนมีความสุขเป็นอย่างมากหลังนำทัพปีศาจแดงบุกชนะเรอัล เบติส 0 ประตูต่อ 1 ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 โดยระบุว่าตนมีความสุขเป็นอย่างมาก เบติสเป็นทีมที่ดี เราเห็นได้จากเกมที่พวกเขาสู้กับเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนา แต่เราเอาชนะพวกเขาได้ทั้งสองเกม ดังนั้นตนคิดว่าเราโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ครึ่งหลังเราทำได้ดีขึ้นในการครองบอลและสามารถเข้าไปกดดันในฝั่งของพวกเขา จากนั้นก็สร้างโอกาสได้หลายครั้ง นักเตะทุกคนทำผลงานได้เป็นอย่างดี และโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เอริค เทน ฮากกล่าวครับ หลังพาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ ซึ่งรอบ 8 ทีมสุดท้ายจะจับสลากในวันนี้ครับ ช่วงเย็นๆครับ ตามเวลาในประเทศไทย ซึ่งรอบนี้จะไม่มีทีมวางแล้วครับ ทีมจากชาติเดียวกันประเทศเดียวกันก็อาจจะโคจรมาพบกันได้ครับ รอลุ้นรอเชียร์กันครับ มีทีมเก่งทีมใหญ่ทั้งยูเวนตุสโรม่าสปอร์ติ้งครับ ที่เอาชนะอาร์เซนอลมาได้เมื่อคืน เฟเยนูร์ดเมื่อคืนยิงถล่มเละเทะเลยครับ รอติดตามชมติดตามเชียร์กันได้ครับ ฟุตบอลยูโรปาลีก